เออ สะอาดแล้วมั้งคะ
ขอโทษทีนะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ให้ฉันไปส่งไหม
เออไม่เป็นไรค่ะฉันกลับเองได้ ท่านประธานคะ ไม่ต้องห่วงนะคะฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงหน้าไหนได้แต่งงานกับท่านประธานแน่นอนเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อย่าบ้าเอ้ย น่ารักชะมัด
นี่เจ้าไอซ์ สรุปแฟนแกจะมาไหมเนี่ยฉันเสียเวลามามากพอแล้วนะ
เธอบอกว่าเธอจะมาครับ
แล้วแกก็เชื่อเหรอฉันว่าแฟนแกคงกลัวฉันแล้วก็หนีไปละมั้ง
ขอโทษนะคะที่มาสาย
ยังไม่สายหรอกอาหารยังร้อนอยู่เลยนี่คงจะยังไม่ได้ทานอะไรมาละสิงั้นเรามาเริ่มทานกันเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเธอจะเป็นแค่รปภ
แต่ผมว่าจะยังไงก็ช่างนะครับพี่ฝันต้องไปคุยกับพ่อกับแม่ให้ผมตามสัญญานะครับ
เรื่องมารยาทอ่ะก็คงจะผ่านอยู่แหละแต่เรื่องชาติตระกูลฉันว่าไม่ผ่าน ฉันเสียใจด้วยนะ
พี่พี่ฝันทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่พี่ทำแบบเนี้ยก็เหมือนกับหลอกผมอะดิหลอกให้ผมพาเธอมาเพื่อให้พี่หักหน้าเนี่ยนะแต่พอเธอทำได้ขึ้นมาพี่ฝันกลับหาเหตุผลอื่นมาอ้างงั้นเหรอ
ไอ้แกจะคิดอะไรก็เรื่องของแกนะแต่พ่อแม่แล้วก็ฉันไม่ต้อนรับผู้หญิงตระกูลอื่นที่ไม่ใช่ตระกูลอาภาวงศ์สิริแน่นอนเธอกลับไปได้ละละครจบแล้ว
นุช เรากลับกันเถอะฉันขอโทษนะที่พาเธอมาเจอเรื่องบ้าๆของครอบครัวฉัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ ไอตระกูลอาภาวงศิรินั่นน่ะมันดีขนาดนั้นเลยเหรอคะทำไมคุณถึงอยากเป็นดองกับตระกูลนี้
เธอถามอะไรโง่ๆ ต่อให้ฉันพูดไป เธอก็ไม่เข้าใจหรอก มันเป็นเรื่องของ connection และฉันคงไม่ต้องอธิบายอะไรให้รปภอย่างเธอฟัง
ท่านประธานคะ ท่านประธานชอบฉันไหมคะ
ฮะ
ฉันถามว่าคุณชอบฉันหรือเปล่าคะ
อืม ชอบสิ
แล้วถ้าฉันไม่ใช่ตระกูลอาภาวงศ์สิริอะไรนั่นน่ะ คุณจะแต่งกับฉันไหมคะ
แต่งสิ
แล้วถ้าฉันเป็นคุณหนูของตระกูลอาภาวงศ์สิริล่ะคะ
แต่เธอหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันนี่แหละค่ะ คุณหนูนุชอาภาวงศ์สิริ
พูดอะไรเพ้อเจ้อ
เอ้ย ไอหมอนี่มันคือลูกน้องของเจ้าหนี้คุณเนี่ย ตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เธอเป็นคุณหนูจริง หรือว่าเป็นรปภฮะ
ฉันเป็นคุณหนูของตระกูลอาภาวงศ์สิริ ส่วนคุณก็คือคู่หมั้นของฉัน ส่วนที่บอกว่านี่คือลูกน้องของเจ้าหนี้ฉัน ฉันไม่ได้โกหกนะ พ่อแม่ฉันเป็นเจ้าหนี้ ชาวีเป็นบริการของพ่อแม่ฉัน พ่อแม่ฉันก็เหมือนเจ้าหนี้ที่ฉันต้องยอมแต่งงานตามใจท่านเพื่อตอบแทนบุญคุณ
เดี๋ยวนะ แล้วเธอมาทำงานเป็นรปภทำไมอ่ะ
ก็เพื่อหนีการแต่งงานค่ะ พ่อแม่ฉันบอกว่าถ้าฉันไม่แต่งงานก็จะไม่ให้เงินฉัน แล้วให้ฉันหางานทำเอง แต่ฉันไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน ฉันเลยเป็นได้แค่รปภ เอาจริงๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือบริษัทของว่าที่เจ้าบ่าวฉัน จนกระทั่งคุณพูดว่าใครคือเจ้าสาวของคุณ
แล้วที่ยอมเปิดเผยตัวตนนี้เพราะอะไรหรอ เพราะอยากช่วยฉันงั้นเหรอ
ก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฉันชอบคุณ
แบบนี้ก็ดีเลยละสิ ตาถึงมากเลยเจ้าไอ้ สุดท้ายนายก็ได้เจ้าสาวตระกูลดังมาครอบครอง
ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่คุณหนูนุชอาภาวงศ์สิริอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะฉันตัดขาดกับครอบครัวแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นแค่รปภนุช คุณไอซ์จะว่ายังไงคะ
นี่เจ้าไอ้ นายอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ตัดขาดจากครอบครัว ก็แสดงว่าเธอก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะดองกับตระกูลเรา
เธอจะเป็นยังไงก็ช่าง เธอจะเป็นอะไร ฉันก็ยอม ถ้าพี่ฝันไม่ยอมก็เตรียมมีน้องชายเป็นรปภได้เลยนะครับ
นี่เจ้าไอ้
แล้วก็ผมฝากพี่ฝันไปบอกพนักงานทุกคนด้วยนะครับ ว่าประธานไอซ์จะแต่งงานกับรปภนุชทราบระเบียบนะครับ